มันเป็นห่วง การทอของผ้ายืดกับผ้าวอร์มหรือผ้ามองตะกู รู้จักไหมผ้ามองตะกู
ไม่รู้จัก
ว่าเป็นถุงแบบนี้เหมือนกันครับเขาเรียกผ้ามองตะกูที่ มาเกงกางเกงผ้ายืดสมัยก่อนแรกๆยุคเพชรราชาวราชอะไรเงี้ยแล้วเย็บเสร็จสันเนี่ย
อืม
มันดังมากเลยผ้ามองตะกู ชื่อผ้ามันนะ ยืดยืด มันจะเป็นผ้าห่วงเสื้อยืดจังทอได้ห่วงเหมือนนัตติ้ง
พนิตติ้ง
อะไร knitting อะไรพวกนั้น
ใช่
เหมือนอย่างนั้นเลย
นี่เพอเหรอ
ใช่ประมาณนี้เลย
ที่เสียบเสียบอะ
ใช่แล้วทีนี้พอผ่าตัวนี้เขาก็เลยเว้นไว้18เพราะได้ในพลิกกลับมันจะขาดพอดีเลย
เป็นห่วง
จะไปตัด3เส้นผ้าไม่ได้เฉพาะผ้ายืดอาจารย์สวัสดิ์ จะผ่าเองก็ได้นะไม่ว่านะ
อันนี้คือโปโลปกติ
ฮะไม่ใช่เสื้อเรา เนาะช่างมัน
ไม่บางค่ะ
ตรงมุมที่เราจะผ่าเนี่ยจะเว้นไปประมาณ18เลยพอเอาโปโลนี่เข้าปั๊บมันจะขาดตรงนี้มันเลยมันเป็นห่วง
ขออนุญาต
คล้องไปคล้องมาเนี่ยถ้าเนี่ยไปดูรายละเอียดมันจะเป็น
เหมือนผ้าถักนะคะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
มันใช้เครื่องถักอ่ะไอ้เจ้าเนี่ยมันใช้เครื่องทอ
อย่างเงี้ย เป็นเหมือนลูกศรชี้ขึ้น
พอเครื่องทอมาเจ้ากิ๊กก็เลยสงสัยว่าทำไมมันเป็นถุง เนาะมันเป็นถุงผ้าวอร์มผ้านี้จะเป็นถุงหมด
ค่ะ
ไปเจอไม่ได้ไปตกใจเอ๊ะทำยังไง
อ๋อทอเป็นวง
พอเป็นวง
โอเค
ใช่ใช่ใช่ ครูไม่รู้หรอกเด็กมันซื้อมาให้ทำครูก็สอนไปเรื่อยอ่ะ
เป็นไอ้สะขออย่างนี้ไงจึ๊บจับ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 
แต่เมื่อก่อนมันจะเป็นพวกผ้า อะไรผ้าอะไรนะ ผ้าวอร์ม
เหมือนโรงงาน
ผ้าวอร์มข้างนอกจะเป็นสีเข้มข้างในจะเป็นสีอ่อนผ้าวอร์ม แล้วพอข้างในจะเป็นขนใส่แล้วจะอุ่นผ้าวอร์มนะอันนี้ไม่ใช่ผ้าวอร์มเขาเรียกผ้าวอร์ม ที่มันตัดเสื้อวอร์มโรงเรียนวัฒโนยุพราชที่ใส่นะอันนั้นเขาเรียกว่าผ้าวอร์มเนื้อจะหนากว่านี้ประมาณ2 เท่ากว่าแล้วอุ่นใส่แล้วอุ่นมากผ้าตัวนั้นนะ
เสื้อแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่แจ็คเก็ต
เสื้ออาดิดาสอะไรเงี้ย
น่ารักผ้าพวกนั้นแหละนะ นี่ไปดูเนื้อผ้ามันนุ่ม
อุ้ย
กูมองไม่เห็นทำไงดีลิลี่
อยากได้เสื้อครู
เดี๋ยวแบบ
กูมองไม่เห็น
เดี๋ยวต้องไปหา
มีคลิป
เอาอันนี้ขีดได้ไหม
ซับ
อ๋อ
subscribe ไว้เยอะเสื้อวอร์มอ่ะรออยู่
ชุดกีฬาอย่างเงี้ย
อืม
กูมองไม่เห็นผ้าของเขา
มันดำไปหมด
ช่างมันเลยคิกนะ
ขาดเลยน่า
ใช่
ระดับครูแล้ว
ครูชอบแกล้งจริงๆครูทำได้
กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น
ครูไม่เห็นแต่ครู
ครูเปลี่ยนแว่นดีงั้นอ่ะ
อาศัยเซนส์ไง
นะ
แว่นนี้ครูบอกไม่ค่อยเห็น
เซนส์ผู้ชำนาญ
ติดด้านในเนอะลิลี่เนาะ
ไม่พี่ดำยังไงมันก็ไม่เห็น
ให้เหลือไว้เยอะไหมคะครู
18ลี่ข้างในก็ได้เนาะ
เพราะว่ามันลุยลุยง่าย
เสื้อผู้ชาย
เออใช่ไหน
ชิ้นนี้ลงก่อน เป็นซ้ายทับขวาเสื้อผู้ชายซ้อน มันจะขาดเองนักเรียนตรงนั้นอะ
อืมแต่อันนั้นคือถ้าเป็นผ้าปกติเป็นสามเส้นได้อะค่ะ
สามเส้นผ้า
แต่นี่18
ถ้าผ้าปกติเรียนตัดเหลือเยอะจะปิ้นไม่ได้จะล้างทันทีไอ้ที่นี่ค่อยมันยึดไว้เพื่อเป็นการเหนี่ยวรั้งของตัวทอผ้ายืด
ค่ะ
เฮ้อจันไก่โทษหาปลาคีบไปอันนึง
ปากขี้
ปลาคีบ
โอ้ยเป็นรูปเป็นร่างดูดีสวยงาม
มันจะย่นย่นไม่สวยหรอกปล่อยมันย่นย่นงั้นแหละเดี๋ยวพอเย็บแล้วมันจะสวย
เนี่ยเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
พยนต์คือถูกสวยเชียวดูเนี่ยแบนตะแหลเลยอ่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกเสื้อเขาเรียก TC ป่ะคะครู
ผ้าทีซี
ผ้า TC เนี่ยจะใช้บิลาเน่อย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าใช่ พวกนี้ลองให้มันมีเยื่อติดไว้
อันนี้ใช่ อันนี้ผ้ากาวใช่ไหม
จากนี้มันน่าจะมีเข็ม
แต่ดูหนูเหมือนว่าเขาจะแบบมีซับหลังด้วย
บางๆนั่นน่ะ
บางที่อ่ะ
อ๋อ
ที่มันเป็นซับ
ใช่ใช่ ดูแลเน่
ผมพยายามดูเสื้อนักเรียนแต่ละคนไม่มีใครเจอเลยมันจะมีซับข้างหลัง
ครูคะ ครูคะ
ซับแล้วก็มีไว้ซับเหือนะจริงๆแล้วจุดประสงค์ฮะ
เอาเหรอคะหนูว่ามันขาดง่ายตรงนั้นอะเวลาซักเครื่องเวลาบางตัวที่มันมีซับเหงื่อตรงเนี้ยพี่
เท่นะ ทีนี้ ก็ไปจับเย็บแค่นี้เสร็จแล้วไม่ต้องใส่แป้งอะไรทั้งสิ้น
เออขาว
ครูคะจากอุตสาหกรรมนี่มีเปลี่ยนเข็มเย็บผ้ายืดได้ไหม
ก็ ไม่ได้
เปลี่ยนตีนผีได้ไหมคะ
มันตีนผีมันหนักเกินไปสปริงของมันเนี่ยกดเนี่ย
อ๋อ
หนักมันไม่ได้ทำไว้แต่ผ้ายืด
มันจะทำให้ย่นใช่ไหม
ใช่ทำให้ย่น
เดี๋ยวจับอันนี้ได้
ก็เปิดตัวนี้ฮะเย็บได้แล้วเนี่ยเสร็จแล้ว
อืม
นี่
ไม่ต้องใส่แป้งหรอกจะกิ๊กก็ไปเย็บมา
ๆครูเขาบอกว่า
ผีจากเลขหนึ่งครึ่งจืดเสร็จแล้ว
ได้คราวที่แล้วไง
เย็บแค่ตรงนี้เหรอคะ
ครูบอกว่าเย็บได้นะ
ตรงรอยเนี่ยรอยพับเนี่ย
แต่ว่าก็ย่นหน่อย สีเขียวไม่สวย
มันจะย่นเห็นไหมตรงนี้มันจะย่นแต่แล้วมันก็จะสวยเห็นไหมกูตัดไกลนะเนี่ยต้อง18เห็นไหมมันยังสวยอยู่เลยเห็นป่ะ เลยไปตัดปั๊บมันจะแตกทันทีเลย ถ้าไปตัดสามเส้นผ้าที่ปัดพูดแล้วนะมันจะแตกคุณรีบนิดนึงนะให้มีรอยเป็นตัวอะไรนะ
เป็นแนวเย็บ
เออเป็นแนวเย็บเก่งมาก นึกออกไหมเนี่ยนะ
เอ๊ะวันนี้ครูพักผ่อนน้อยแน่เลย
เย็บ ไปแล้วนะ
ที่จริงไม่ครูกินคุกกี้พี่แหละ
เออแต่